เมนไม่รีบตั้มเมนไม่รีบไม่เป็นไร
ไม่เอา
อามีหาย
ทูด้วยนะรู้จักป่ะว่าทูคืออะไร
ตกใจนะตัวเองตกใจอ่ะ
รู้จัก
อะชื่อ
ทูคือสองอ่ะ
เออ
เมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวาน
เออ
เมื่อวานยังไง
คืออะไร
เมื่อวานเล่นฟิตเนสเสร็จก็ลงมาต้องเดินมาตรงเนี้ยไม่เจอใครเลย
จริงปะ
บ้าเขานั่งกันตรง
เออ
ก็นั่งอยู่ตรง
นี้
จี เอ็มเอ็มอ่ะ
ถามพี่ได้เลยต้องเดินมาเนี้ยไม่เห็นมีใครเลยต้องกลับดีกว่า
นั่งอยู่ตรงเนี้ย
นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เห็นป่ะเสามันบังอ่ะ
นั่นไง
นั่นไง
จำชื่อได้ไหม
เราไม่มีดวงได้เจอกันเมื่อวาน
หนึ่ง
สมนากลับบ้านก่อนเว้ย
มันจำชื่อกูไม่ได้
อาม่าอาม่า
ครับหนึ่ง
อาม่า
พี่นกพี่นก
อาม่าเฮียม่าวงเล็บ เฮียเรียกม่า
เรียนหนังสือเมื่อวานเรากลับปะเนี่ย
อ่ะเอากลับดิ
หรือว่าลืมอีก
เอาไปให้พี่ตุ่นกิน
ดีมาก รูปอ่ะ
จ้ะ
รูปอยู่ไหน
รูปไปลืมที่ไหน
ลูก
ไปลืมที่ไหน
ไม่ได้ลืมอยู่กับมุกมุกเก็บไว้ให้
เฮีย
ฝากมุกเอาไว้
จ้า
ไอโบกัด
อาแม่ไม่รีบ
เฮ้ย
อาเมนไม่รีบ
เออเซ็นเลยได้ไหมอ่ะ
เซ็นเลยก็ได้
เออได้มา
เซ็นเลยก็ได้
กี่เล่มกี่เล่ม